พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2560 ผมในนามรัฐบาล ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ร่วมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดอภิบาลประทานพรให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และทรงสถิตเป็นพระมิ่งขวัญเหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยตราบกาลนิรันดร์ พี่น้องประชาชนทั้งหลายครับ ช่วงเวลา1 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยของเราได้ประสบเหตุการณ์ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นที่รักเทิดทูนของพวกเราชาวไทย ได้เสด็จสวรรคต ซึ่งนำความโศกเศร้าอาลัยกันทั่วทั้งประเทศ แม้พระองค์ท่านได้เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่พวกเราชาวไทยจะยังคงรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และมีความเศร้าอาลัยตราบนิรันดร์ ดังนั้นเพื่อเป็นการแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ผมขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทย ได้ดำเนินการตามแนวทางพระราชดำริเรื่องความพอเพียง เพื่อความเป็นสิริมงคล และความเจริญของตนเอง และร่วมขับเคลื่อนประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป บัดนี้ได้ก้าวสู่พุทธศักราชใหม่ปี 2560 นับเป็นปีแห่งการเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆ ด้วยพระบุญญาบารมีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยได้นำความรู้และประสบการณ์ในปีที่ผ่านมา ปรับใช้ในการดำเนินชีวิตในปีใหม่ 2560 นี้ ด้วยสติปัญญาและความไม่ประมาท ตลอดจนใช้ความสามัคคีและความร่วมแรงร่วมใจกัน เป็นแรงผลักดันในการนำพาตนเองและประเทศชาติ อันเป็นที่รักของเราไปสู่อนาคตที่ดียิ่งขึ้น ในวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2560 ผมขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลให้พี่น้องประชาชนคนไทย ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีจิตใจที่มั่นคงเข้มแข็ง แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง คิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จผล ดังใจปรารถนาทุกประการ และขอให้ทุกท่านร่วมเป็นกำลังสำคัญ เพื่อช่วยกันนำพาบ้านเมืองให้มีความก้าวหน้าสืบไป สวัสดีปีใหม่ 2560 ครับ